สวัสดีครับผมท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับโยอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Team Fortress กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งก่อนซึ่งเราจะมาต่อจากครั้งก่อนนะครับ ซึ่ง map เก่า map เก่าผมจำได้ผมใช้ Demoman ใช่ไหม แต่ตอนนี้ทุกคนอาจจะชอบนะครับ อ่ะทุกคนทุกคนตอบไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมบอกคำถามให้นะครับ จะ ตัวที่ผมจะใช้ก็คือใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากนะอันนี้ทุกคนรู้นะ แล้วก็มีไฟนี่แนะนำตัวหน่อย นี่ไพโล ผมไปซื้อชุดเนี่ยผมไปซื้อชุดมานี่แม่เท่อยู่นะ ชุดราคาถูกครับแค่ สามสิบ สามสิบกุญแจครับนี่ผมไปซื้อมา ไพโลผมไม่อ่านผมเพิ่งไปอ่านประวัติมานะว่าเขาไม่มีชื่อ ชื่อของเขาคือไพโลแต่ว่า ประวัติประวัติไม่มีใครรู้ เอ๊ะอะไรอีกนะ เอ๊ะที่เกิดเกิดจากที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแถมใบหน้าเขาไม่มีใครรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง นี่มีชุดราคาถูกอยู่นะ อยากได้ชุดแมวจัง โอเคครับมีมีเอ้ยมีหมวกให้ซื้อไหมหมวกอ่ะ ผมอยากอยากได้หมวกแบบเท่ๆอ่ะ เออมีหมวกโลกิด้วย <laughs> โอเคครับผมมาเล่นแบบไพโลดีกว่า ผมจะเล่นด่านเอาอะไรด่านอะไรดีอะ เอาเป็นด่านขโมยกระเป๋าดีกว่านะ เออ เอาขโมยกระเป๋าเหรอ อ่าขโมยกระเป๋าแล้วกันนะไม่มีแมปอื่นละนี่ เรียบร้อย โอเคเราอยู่ทีมฟ้ากันนะครับก่อนดูลืมกดไลค์ก่อนนะครับ โอ้โห ทีมผมมีโฟเจอร์กับเฮมวี่ล้วนๆเลย ฝั่งนั้นก็มีโฟเจอร์เหมือนกัน ลุยเลย สงครามมันเกิดแล้วเพื่อนเอ้ยนี่นะอย่า อย่าเฮือ เอาแหลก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 ขึ้นแหลกขึ้นแหลก ไปไหนไปไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เอาอยู่ไหนอะไอ้เจ้าดีโมแมนนะ อย่า เออตายอีกแล้ว เฮ้ยคนขโมยกระเป๋าขโมยกระเป๋า ช่วยฉันด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย มาเลยมาเลยมาดีมาดียอ อ่าฆ่าโฟเจอร์แล้ว มันขโมยกระเป๋าไปแล้ว ไล่ล่ามันไล่ล่ามัน เออโอ้โหแพ้แล้วผมว่าด่านนี้ไม่ค่อยดีนะ ลองเปลี่ยนด่านอื่นดีกว่านะด่านที่แบบไพโลถนัดถนัดอะเพราะด่านนี้ไพโลไม่ถนัดเลย ไพโลไม่ถูกใจสิ่งนี้ ผมว่าเปลี่ยนด่านดีกว่านะ นี่แรงขึ้นอยู่ เหมือนแรงใน อาร์ โอ วี เลย ผมว่าลองเปลี่ยนด่านดีกว่านะ เปลี่ยนด่านเป็น เนี่ยด่านฆ่าฟันดีกว่าด่านนี้ผมถนัดด่านเนี้ย ด่านนี้ถนัดอยู่ถนัดอยู่ ด่านนี้ผมไม่รู้แล้วผมเคยเปิดให้เล่นหรือเปล่า ด่านเนี้ยผมให้คนดูเขาดูกันหรือเปล่าเพราะด่านเนี้ยมันเล่นง่ายสุด ขนาดผมเอาโฟเจอร์มาเล่นง่ายเลย ไพโลเล่นง่ายแน่ two one เริ่มเลย ไพโลขำฝาใจ เอ้ยเจอแล้วใคร หลบหลบแบบดิจิตอลนี่เน่เรียบร้อย ใครมาข้างหลัง เอ๊ะนั่นใครอะ ไม่มีเนาะ นี่ด่านนี้ไปที่แคบไพโลถนัด ไพโลถูกใจสิ่งนี้ ฟาเก้าไปไหน ผมเจอไฮโล ยา นี่เน่ เอ๊ะอ้าว พวกแกทำอะไรกับโฟเจอร์เอ้ยทำอะไรกับเอ็มวี เอ้ยไม่ตายง่ายหรอกนะ ไม่แน่เอื้อสปาย มันจะฆ่ามันได้หมดเลย เอ้ยดีโมแมนมันนี่ โอ้คือนี่แน่ตายฟะเออ sniper sniper เอ้ยไม่ใช่ spy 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 เสียงปืนเหมือน sniper มากนี่แน่ เรียบร้อย เออใครมาใครมารอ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 ก่อนรอก่อน หมอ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 เออไพโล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 เมื่อกี้อยากตาย Medic how are you เอ้นี่ใครอ่ะ เออ Demoman อีกแล้วเหรอ ไปไหนจะไปไหน ไอ้ฟูกับหมอก็ได้ อืมอืม ผมขอพูดนะครับห้ามอยู่ใกล้กระสุนเกินไปมันจะระเบิดนี่แน่เรียบร้อย เจอละ นี่แน่ ไปไหนไปไหนไม่ทันไม่ทัน ใครได้ตามมา นี่แน่ ไปไหนตามไม่ทันโอ้ยเบื่อ อยู่นี่เองไอ้แน่ ไอ้แน่ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยฟาดไม่ทัน ทำไมแพ้บ่อยๆหรือด่านนี้มันไม่ถนัดกับผม ผมฆ่าไปได้แปดเอง ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ ผมว่าลองเอาด่านนี้ดีกว่าไหม ด่านหุ่นยนต์ไหมหุ่นยนต์อะ หุ่นยนต์ผมว่าไม่น่าได้เพราะว่ามันมีปืนกันผมมีแค่ไฟ หุ่นยนต์ผมไม่น่ารอด ผมต้องปกป้องกระเป๋าเอ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โอ้เน็ตเน็ตค้าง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  จัดการเรียบร้อย โจมตีหนักหน้าดู เฮือโฟเจอร์เห็นได้ไง ขโมยกระเป๋าเองละจะไม่นี่ละ จะไม่ยอมแพ้เหมือนครั้งก่อน โอ้โอ้ค้าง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  ต้องมุดท่อ โอเคมุดท่อมุดท่อมุดท่อ <laughs> เป็นไง แบบโคตรครูมุดท่อ นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ จุ๊บเอาไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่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 ขโมยแล้วขโมยแล้ว ต้องรีบเร็ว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  เร็ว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 พวกมันเกิดแล้วพวกมันเกิดแล้ว จุ๊บ <laughs> เรียบร้อยขโมยแล้ว ขโมยแล้วจ้าไปแล้วโอ้ โอ้ย โอ้ยดิไอ้ฟะเกาฟะเกาฟะเกา โฟแล้ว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  กระโดดโดนนี้โดนนี้หนีไม่ทันแล้วโอ้โหไม่ได้แล้ว โอเคไปขโมยต่อขโมยต่อ <laughs> ขโมยต่อขโมยต่อ ขโมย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  จุ๊บอืมเรียบร้อยเรียบร้อยขโมยขโมย อ่ะเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว จุ๊บมอง ไม่มีใครไม่มีใคร รีบไปแล้วเร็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 วอ้าย โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปก่อนนะครับ โอ้ย คือแพ้ตลอดแต่ว่าเราแพ้ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ความมันและความสนุกด้วยนะครับ เออถ้าใคร ถ้าใครแบบว่าถนัดไพโลก็ไปเล่นกันได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเล่นไพโลนะครับผม ถ้าใครเป็นแฟนกับไพโลผมต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับผมขอไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็ผมทำอะไรก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ